เพลงโฆษณาสุดฮิตยุค 80-90 ครับ มาฟังกันครับว่าจะรู้จักกันไหม เพลงนี้ครับ
มาดแห่งความอร่อย โอ้จอลลี่แบร์เคี้ยวอร่อย ไม่เหมือนใคร โอ้จอลลี่แบร์นุ่มนุ่มเหนียวเหนียว นุ่มนุ่มเหนียวเหนียว โอ้จอลลี่แบร์
นุ่มนุ่มเหนียวเหนียวโอ้จอลลี่แบร์เชื่อว่าทุกคนคงรู้จักเนาะก็ยังมีขายอยู่ครับทั่วไปเลยครับเขาอยู่มา 40 ปีแล้วนะครับ ทุกวันนี้บริหารอยู่นี่คือรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ ประวัติที่น่าสนใจของเพลงนี้ก็คือ ตอนที่จอลลี่แบร์เข้ามาขายในเมืองไทยใหม่ๆเนี่ยคนไม่กินครับ คนไม่ get ครับ คนจะรู้จักแต่ลูกอมแข็งๆครับเขาแบบมันคืออะไรวะคือเป็นของใหม่สำหรับคนไทยครับพอจอลลี่แบร์ไปส่งตามร้านขายของชำหรืออะไรต่างๆนานาครับเขาส่งคืนมาหมดครับคนไม่ซื้อเขาก็เลยทำโฆษณาตัวนี้ครับพอออกมาบรรยายสรรพคุณครับนุ่มนุ่มเหนียวเหนียวนุ่มนุ่มเหนียวเหนียวมีกัดให้ดูมีเคี้ยวให้ดู เท่านั้นแหละครับขายกันไม่หวาดไม่ไหวเลยครับจนถึงทุกวันนี้ครับก็อยู่มา4ทศวรรษแล้วครับคิดดูก็มีเจ้าอื่นเขาก็มาช่วงชิงตลาดบ้างอะเนาะแต่ว่าจอลลี่แบร์ก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับผมก็เพิ่งเห็นว่าโอ้โหเขามีหลายรสชาติมากนะครับเต็มไปหมดเลยครับก็เอามาเล่าให้ฟังขำๆเนาะใครจำเพลงนี้ได้บ้างฟังกันตอนกี่ขวบและยังกินจอลลี่แบร์อยู่หรือเปล่าเม้นมาบอกกันบ้างนะจบเพลงโฆษณาสุดฮิตครับจอลลี่แบร์ครับ
โอ้จอลลี่แบร์